โอเคครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยครับเพราะว่าต่อไปเราผมไม่เล่นดีกว่านะวันนี้ฟักกี้มี Update เนาะก็ไปดูตามบอร์ดนี่เนาะเพราะว่าผมแค่แบบ จริงเห็น Update เขาอยากเข้ามาเล่นช่วงนี้เนี่ยผมจะไม่ทำคลิปนานหน่อยเพราะผมเล่นเกมใน Roblox map Jailbreak เนาะไม่ Jailbreak ดิ ก็ Jailbreak เปล่าวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคิดก่อนใช่เขาทีแมตตี้ขอโทษครับผมจะทำให้แมตตี้เลเวลตันก่อนช่วงนี้ ก็เลยจะมา Update เล่นฟังฟักกินแป๊บนึงมาฟังเพลงละเอาจริงมันมีเพลงโปรดผมเยอะมากเลยนะอย่างเช่นเพลงของจากเกม Counter Strike อ่ะผมชอบเพลงนี้มากเดี๋ยวให้ดูเนาะวันนี้จะอัดนานหน่อยเพราะจะวันนี้ เพราะว่าผมจะอันนี้เราจะเล่นแบบแนว นี่กูลืมอีกแล้วแมตตี้ ใครเขาเกิดข้อนะว่าผมพูดเสียเวลาผมไปเล่นดีกว่าเนาะ ผมไปก่อนอ่ะ เนี่ยเพลงผมชอบเพลงเนี้ย ผมไปเล่นไปเรื่อยนะโอเคนะ โอเคผมปรับภาพนี้นะ
2, 1, go!
ผมจะปรับเพลงมันดังก่อนนะผมปรับมันเบาเกินไปเนี่ย ผมจะเล่นไปลากไปลงนะ ฟังเพลินไปกัน อาจยาววันนี้ มาดูการเล่นฝีมือผมด้วยว่าผมได้ฝีมือดีแค่ไหน เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปเล่นแนว ไอ้กูลืมอีกแล้วดูชื่อเกมแล้วกูเรียกว่า Jailbreak กลายเป็นแมตตี้แมตตี้แหละเพราะผมจะให้แมตตี้มันเลเวล100ก่อนไงเดี๋ยวก็มารีวิวกัน ก็จะมีคนรีวิวกันเยอะละ เอ้าพลาด ลนนิ้วลน เดี๋ยวผมปรับเอาว่าเดี๋ยวเอาผ้าออกให้กันเนาะเพราะว่าอยู่บางคนแบบดูแล้วมันเกะกะไง ที่ผมเอาผ้าขึ้นนะเขาตาผมไม่ค่อยดีแล้วไงผมจับโน้ตไม่ทันแล้วว่าโน้ตไปทางไหนอะ เพลงมันเยอะเกินไปนะจริง ผมคิดมันนานแล้วมันก็ memory ผมเต็ม <laughs> อะไรก็เต็มแล้วเนี่ย ผมพยายามลบอะไรให้อย่างจริงอะ จบอีกเพลงหนึ่งเนาะโอเคผมเอาอันนั้นออกนะไอ้ผ้าดำๆออกนะ มาเล่นเลย โอเคให้คนเห็นชัดหน่อย ผมก็ไม่ให้เกะกะลูกตา
3, 2, 1, go!
เนี่ยเพลงโปรดผม โอเคมา ไม่พลาดจ้ะโอเค หรือพลาดไปแล้วว่าผมมองแค่ลูกศรไม่มองทางขวาทางซ้ายเลย อันนี้ไม่เกี่ยวนะคนที่มาเล่นเองไม่เกี่ยวไม่ได้ชวนมา อันนี้จะเล่นกับบอทแหละอันนี้มันมาก่อนเออช่างมันกัน โอ้ยพลาด ผมก็ไม่ได้ฝีมือเก่งขนาดนั้นหรอกแต่มือระดับปานกลาง รู้สึกเขาแก้บั๊กมันดีขึ้นให้แบบโน้ตมันกดง่ายขึ้นอ่ะเขาจะไม่กดง่ายแต่แรกเปล่า Update มาก่อนอ่ะ แต่ผมว่าโน้ตมันกดง่ายขึ้นนะกูคิดเหมือนกับผมป่ะ เนี่ยผมระดับฝีมือผมระดับปานกลางยังกดได้คล่องขนาดเนี้ย โอ้เขาแก้ใหม่อ่ะโน้ตอ่ะ มือโน้ตลูกศรอ่ะมันกดง่ายขึ้นนะเนี่ย โอ้ยพลาดแล้วพลาด3ตัวแล้วเนี่ย เรียบร้อยครับเพลงนั้นจบไปครับผมนะเพลงต่อไปก่อนเนาะ เอาจริงผมไม่ต้องเล่นตามเพลงหรอกเล่นไปเรื่อยๆอะ เอาจริงผมจะเล่นแต่เพลงนี้อย่างเดียวนะที่เพลงอื่นก็มีนะเนี่ย แต่ผมขอเล่นเพลงนั้นเพลงเดียวก็พอครับไม่อยากมันเต็ม ถ้าจะดูเพลงอื่นก็ไปเล่นเอาเองครับผมเดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้ แล้วโปรแกรมอัดผมก็มีปัญหาแล้วตอนนี้ ไปตั้งค่าไม่รู้ผมอะ ด่านนี้ผมชอบหน่อยเพราะว่ามันมองง่ายดิไม่ชอบหรอกมันมองง่าย เอ้ยเดี๋ยวอะไรผมมันดำวะ อะไรวะเนี่ย เพิ่งสังเกต ที่ผมเพิ่งสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือตอนผมกดลูกศรเนี่ยรู้สึกภาพมันขยับไปด้วยเปล่าใครเป็นเปล่า หลงคิดเองวะเนี่ยภาพมันขยับนะเนี่ย ภาพมันขยับจริงด้วยทุกคน เอ้ยเจ๋งดีไม่จะมีหัวหรอกมันเจ๋งแค่นั้นผมชอบดี มันแบบ มันได้กดมันหน่อยกดมันด้วยได้ตัดขยับด้วยชอบดี ไอ้เหี้ยแม่งโอ้ยลนเพลงอะไรวะ ถามว่าเพลงนี้ดีไหมก็ดีนะ แต่เพลงเมื่อกี้ผมชอบกว่าเอาให้ 90% ใน 98% แล้วกันนะไอเพลงเมื่อกี้ ไอเพลงผมกดเมื่อกี้ผมชอบดีส่วนเพลงนี้ผมให้แค่ 15% พอ คะแนนอะ แค่คะแนนนะเพราะว่าฟังไม่รู้เรื่องใครที่ก็ฟังไม่รู้เรื่องแต่แล้วแต่ตอนมันพูดกันอยู่เนี่ย หนึ่งคะแนน แบบ โอ้โหโอ้โอ้ เพลงโคตรตลกเลยบอกเลย อย่างตลก โอ้ยรู้กันรู้ว่า โอ้พลาด7ตัวแล้ว โอ้โน้ตฝั่งนู้นโคตรยากเลยหรือฝั่งผมยากกว่าวะเนี่ย ไม่ใช่ฝั่งของตัวเองไม่ยากแล้วฝั่งตัวเองของแบบปกติแล้ว โอเคจบไปเพลงนะไปเพลงนึงกว่า โอเคมา
Three, two, one, go!
อันนี้ผม แป๊บนึง เพลงไม่อยู่ให้คะแนนเพลงนี้กันสำหรับผมอะ อันนี้เดี๋ยวคุ้นๆอ่ะ เอาผมให้คะแนนนี้30คะแนนกัน เพลงนี้รู้สึกไปเอาเพลงอะไรนั้นเนี่ยของแช็กกี้เปล่าจำไม่ได้แล้ว ไม่เคยเล่น mod นะอ้าวอยู่ไม่เคยเล่น mod เกมไปฟักกิ้งนะโหลดไม่ได้ mod ที่โหลดไม่ได้เพราะอะไรหรอ กูโหลดไม่เป็น mod ของเกมไปฟักกิ้งอ่ะ ผมมาดูคนอื่นเอาใน YouTube โอ้ โหตากูตาผม ปวดตามากตอนนี้ โคตรตาลายบอกเลยถ้าโน้ตเยอะเนี่ยผมต้องเอาผ้าดำๆเพราะว่าผมแบบไม่ต้องให้ตาลายแต่มาออกให้เพื่อแบบให้คนดูแบบ ความเห็นผลงานของ ด่านเนาะ มันว่าด่านหรือแมปวะถ้าพูดได้สองอย่างเนี่ย ผมโยกหัวไปเลยเนี่ยโยก โอ้พลาดตัวหนึ่งแล้ว ผมพลาดตัวหนึ่งอะงานแล้ว ไม่งานดิ ถ้าใครเห็นผมพูดมั่วๆผมแบบไม่รู้จะพูดอะไรไม่ถูกไงผมพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ไง แม้แต่ผมยังไม่ออกกล้องอะผมยังพูดไม่เก่งเลยเที่ยวกันตอนคุยกับคนอื่นอะในสังคมอะ ถ้าจะพูดเก่งผมพูดเก่งกับแม่คนเดียวละ พูดกับแม่สองคนแค่นั้นผมพูดแค่นั้น คนอื่นผมไม่รู้ ถ้าเป็นเพื่อนสนิทอะก็พอได้อยู่นึง อันนี้ผมบอกปวดเข้าใจมั่งครับ พูดแล้วลิ้นพันแม่ง โอ้โห เพลงเขารัวเกินแต่ก็เอาความว่าความมันกันผมชอบความมันนะ ปั๊บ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  ไอ้เหี้ยกดไปได้ไงวะทุกคนผมกดไปได้ไงวะเนี่ยเอาจริงผมกดไม่ได้หรอกแค่นี้ พลาดสองตัวแล้ว กูกดได้ไงวะ เอาผมไปมองไอ้ลูกน้อง ผมพลาดไปโอเคเลยตอนนี้ เมื่อกี้ผมมองตรงนี้อยู่พอดี แม่งพลาดไปสองตัวอันนี้ไม่ใช่พลาดหรอกเขาเรียกว่าแบบแบบ fail นิดนึงอันนี้ fail กลางๆนิดนึงอันนี้เริ่มจะ fail อันนี้ fail ใหญ่แค่นั้นผมจะเล่นอย่างนี้ ไปเพลงต่อไปกันนะ มา โอ้ยเหี้ยแล้วเนี่ยไม่โคตรน่ากลัวชิบหายเลยไอ้ตรงเนี้ยโคตรน่ากลัวชิบเป่งเลยอะไรวะ ทุกคนผมว่าไอ้นี้ไม่ออกเกมกูว่าแล้วนี่ไงซ้ำกัน กดนี้กดตรงนี้อันนี้ไม่โคตรน่ากลัวชิบเป่งเลยบอกไอ้เหี้ยแม่งถ้าใครเล่นตอนคืนนี้โคตรเสียวเลยบอกเลย ใครเล่นตอนคืนอะไม่เสียวมาก หมายถึงหมอนไม่จ้องตามไม่มองหลังคุณอย่างเงี้ย พูดมากผมรู้สึก มันรู้สึกลิ้นพันแล้วก็แบบไอ้ตรงคอผมอะตะเลติดคอแค่นั้น เพลงนี้เอ้ยชอบอยู่ชอบอยู่ อันที่ผมเคยรู้จักมีมนี่นะเคยเห็นอยู่นานแล้วตั้งแต่เด็กแล้วมั้งอนุบาลอะ ตอนผมไปร้านเกมผมเจอมีมนี้แต่ YouTube เก่าอะตอนนั้นเคยเห็นอยู่ แต่นั้นไม่รู้เรื่องไงผมเป็นเด็กกรอบบอกไง ตอนผมอยู่ในร้านเกมอะผมเป็นเด็กกรอบบอกมากเลยนะไปกวนตีนคนอื่นเขา สมัยโควิดมาเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปร้านเกมแล้วเอาจริง
Interior like supersized wrist drag. I could exercise you. This could be your phys ed. Cheat on your man, homie. It could be your phys ed. Cheat on your man, homie.
ถ้าเคยเห็นภาพแบบมันเละๆหน่อยมันก็คิดได้เลยว่าผมปรับภาพอะไรไม่รู้อะ โอ้ภาพตัวนึงแล้วไปปรับภาพให้แบบ มันมองไม่งามอ่ะ ถ้าใครมองไม่ชัดก็ขอโทษด้วยกันนะ รู้คุณมองชัดป่ะผมแบบ ไม่ค่อยดูคลิปของตัวเองอ่ะคือดูน้อยเอาจริง ดูตอนคนคอมเมนต์อ่ะผมจะกลับมาดู ถ้าใครเห็นภาพมันไม่ชัดอะขอโทษนะ แล้วก็เสียงแตกด้วย โอ้โหยังไม่ซื้อไมค์ตอนนี้บ้านไม่มีตังค์ตอนนี้ โอ้ยเหี้ยรัวชิบหายเลย จบเพลงนึงละ
Yeah, I'm I get the friends.
ถ้าใครเห็นแบบมันตัดช่วงจดนึงเนี่ยจริงผมเพิ่งสังเกตว่าถ้ามันเกิดตัดอะไรมาเนี่ย อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะมันโปรแกรมแอปโปรแกรมอัดผมมันมีปัญหาอีอ่ะ กูพูดติดขัดเพลงเลยเอาเพลงนี้ อันนี้ผมไม่เล่นละไม่น่ากลัวเกินไป เล่นอะไรดีวะผมหาดามเนี่ยผมเอาดาบเนี่ยเนี่ยดามโปรดผมนะเนี่ยคือดามโปรดผมนะผมชอบดี ดามนี้มาเราเล่นเลยเนาะ ดามโปรด เพลงนี้ โอ้ผมพลาด2ตัวแล้ว เพลงนี้เป็นเพลงที่แบบสนุกสนานมั้งไอเนี้ยผมชอบเพลงนี้มันทำให้ผมแบบสนุกไปด้วยนะ ไม่รัวๆเลย ไอ้ผมแบบกดได้อย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณลองคิดถ้าเจอเพลงแบบเพลงมันโน้ตพร้อมกันอ่ะผมกดไม่ได้นะครับผมโน้ตมันเร็วเกินอ่ะ อันนี้พอได้อยู่
Exterior like a shag, interior like suicide wrist rag. I could exercise you. Exterior like a shag, interior like suicide wrist rag. I could exercise you. Exterior like a shag, interior like suicide wrist rag. I could exercise you. Exterior like a shag, interior like suicide wrist
ไอ้ผมเงียบไปเพราะอะไรนะผมโยกหัวอยู่ คือผมโยกหัวอยู่นะความจริงอ่ะ มันสนุกนานดี โอ้ยเยอะเกินเดี๋ยวแบบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยฝั่งนู้นโอเคไหมเนี่ย เนี่ยถ้าเป็นอ๋อเดี๋ยวโอ้พลาด โอ้พลาดอีกแล้วขอโทษ ผมจะบอกเฉยเดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อ เละหมดละ เมื่อกี้คุณเจอโน้ตเมื่อกี้ไอ้มันมารัวๆผมกดไม่ได้นะถ้าโน้ตมาอย่างเงี้ยตอนผมเล่นโน้ตเนี่ยผมจะบอกผมเล่นแบบไงวะผมจะมองไอ้บนเนี่ย เฮ้ยเหี้ยตกใจอะไรวะ ผมจะมองลงข้างบนอ่ะ เพลงนึงนะผมเล่นเพลงนี้พอแล้วไม่พอเดี๋ยวแถมเพลงน่ะเดี๋ยวแถมเพลงอันนี้กันนะ เพลงมันยากๆอ่ะเดี๋ยวเล่นให้ดูเพลงนี้ยากป่าวะน่าจะยากอ่ะผมเล่นเพลงนี้กันเนาะ ให้ดูกันนะเพลงสุดท้าย
Three, two, one, go!
ตอนผมเล่นเกมอ่ะผมจะมองโน้ตบนเนี่ยโน้ตตรงเนี้ย โอ้ยบอกไปมาเล่นดีกว่าเนาะ แค่จะบอกแค่นั้นแหละ เพลงนี้เอามาจากเพลงอะไรเนี่ย ผมว่าเพลงนี้มันต้องไปเอาจากเพลงใครมาแน่นอนเลยหรือเปล่าวะผมคิดเองวะเพลงโน้ตมันคุ้นๆไม่โน้ตคุ้นๆดิ จังหวะมันคุ้นๆเพลงอ่ะ โอ้ผมพลาดใหญ่3แล้ว ผมใช้ท่าของบอยเฟนนะ มันรู้สึกมันภาพมันดูแบบ มันสบายตาดี เพลงของไบโอมันเนี่ยผมรู้สึกคุ้นๆนะ เสียงมันคุ้นๆเหมือนไบโอเลย เอามาจากมีมอ่ะเพลงมีมป่ะเนี่ย โอ้ยรัวรัว มา เรียบร้อย โอเคแถมเพลงนึงให้เนาะเพลงนี้ผมจะอัดเสร็จแล้ว มาเพลงต่อไปเพลงนี้กันเนาะไม่รู้เพลงอะไรนะผมกดมั่ว เอาด่านนี้ก่อนด่านนี้ผมดูแบบ นี่ก่อนนะมันสบายตาผมดี แทนไอตัวผ้าดำ เดี๋ยวเล่นเสร็จเดี๋ยวผมจะไปเล่น Jailbreak ละไอ้แมตติตี้เหี้ยกูพูดผิดแล้วกูเรียก Jailbreak ไปเป็นแมตติตี้แมตตี้เป็น Jailbreak ที่สัตว์กูตามสมองกูเพี้ยนหมดแล้วเหี้ย โทษทีคำหยาบนะ ผมพูดอย่างเงี้ย เอาจริงๆผมไปคุยกับใครอะผมก็จะถ้าปัจจุบันอะคือผมพูดคำหยาบกับเพื่อนเยอะเกินไปนะก็ต้องเข้าใจบ้างนะเอาให้ผมเป็นเด็กกระโปรงอะ คิดอย่างนั้นกัน ผมขอเงียบๆแป๊บนึงนะ ใช้สมาธิแป๊บนึง โหลดรถมันยากแล้วมันเริ่มยากแล้วเนี่ยผมเริ่มจะกดไม่ได้เนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาอย่างนี้มาซิกแซกอย่างนี้ งานงอก โอ้โหโอ้โหลนลนกูลนมาแล้วกูลนกูลน อ๋อลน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  โอ้ นิ้วเริ่มไปแล้วนิ้วผมเริ่มไปแล้ว อาจีตอนผมพูดเนี่ยใครได้ยินผมป่ะ เพลงดูเศร้าๆนะจริง เนี่ยบรรยากาศโคตรเหมาะเลยเนี่ยเพลงเศร้าๆนึงแบบเสียงเปียโนแล้วแบบมีพระจันทร์แบบวะพระจันทร์แหละแล้วก็ดาวแบบ มันให้บรรยากาศดีนึง เย่ โอเคเรียบร้อยแล้วผมอันนี้ โอ้โหผมพี่เติมโอเคใครโอเคผมขอพอแค่นี้ไว้ก่อนนะผมจะไปเล่น map แนว ไม่ Mad City ผมจะเล่น Mad City ครับผมนะเพราะว่าผมจะไปฟาร์มให้ตันให้แบบ ให้รถคันใหม่ก่อนนะเดี๋ยวผมกลับมาแหละถ้ามี Update อะไรนะ ไม่ดิถ้ามันมีอะไรมาเพิ่มเติมนิดนึงนะหรือ ถ้าเกมแนวไหน Roblox มันมีอะไรเพิ่มเติมผมก็จะกลับมาอัดนะอันนี้ผมจะชั่วคราวหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมกลับมาอัดอ่ะ อัดเกมเดี๋ยวเผลอพูดอันนี้ Mad City อ่ะเดี๋ยวจะกลับมาอัด Mad City ต่อแล้วนะเพราะว่าผมจะให้เล่น Mad City เข้าช่องหลักผมจะแบบเดี๋ยวจะเล่น Mad City ให้ยาวๆนิดนึงนะเพราะว่าผมไม่รู้จะเล่นอะไรดีแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยใครที่ชอบเนี่ยก็ช่วยกดไลค์ผมด้วยนะหรือใครไม่ชอบกด dislike ผมได้ก็เป็นกำลังใจผมเหมือนกันนะครับ หรือก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าคุณชอบไม่ชอบนะคอมเมนต์มากวนตีนก็ได้ผมนะแต่อย่ากวนตีนแรงนะผมไม่ชอบ อาจริงก็กวนตีนมาได้อะผมตอบหมดอะ <laughs> โอเคครับวันนี้ผมก็ขอไปก่อนนะสวัสดีครับผม ขอให้เล่นเกม Roblox ให้สนุกนะครับ ไม่มีดราม่านะ